สวัสดีฮะทุกคน พี่หมี ECOLIFE เองนะ วันนี้มีโครงการดีๆ อย่างทิ้งทูแทช เพื่อชวนพนักงานของแต่ละองค์กร มาร่วมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยความง่าย สนุก และวัดผลได้อย่างเป็นรูปธรรม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างกลต.และสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยด้วยนะฮะ ที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้น ที่มาที่ไปของโครงการทิ้งทูแทช คือปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน เริ่มจากขอให้ทุกคนดูภาพนี้พร้อมๆกัน พี่หมีกับเพื่อนๆ อุตส่าห์หนีจากขั้วโลกมาถึงเมืองไทย เราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าขยะที่นี่จะมีมากมายขนาดนี้ พวกเราพร้อมเพื่อนใหม่ที่เจอในเมืองไทย พยายามชวนคนหลายๆกลุ่มมาช่วยกันอยู่ พวกคุณเองที่เป็นองค์กรก็เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้ เรามาเริ่มต้นง่ายๆด้วยการแยกขยะกันก่อน อ่ะสำหรับองค์กรมือใหม่หัดแยก ใช้ถังขยะแค่3ประเภทก็พอ ถังเขียว ขยะย่อยสลายได้ เอาไว้เทเศษอาหาร หรือผักผลไม้ ถังน้ำเงิน ขยะรีไซเคิลไม่ได้ เอาไว้ทิ้งทุกอย่าง เพื่อเอาไปทำเชื้อเพลิง ถังเหลืองสำหรับขยะรีไซเคิล เช่น พลาสติก แก้ว กระดาษ แต่ขอให้เทน้ำและอาหารในถังเขียวก่อนนะ ถ้าอยากจะแยกละเอียดอีกนิด ก็ยังมีถังขยะอีกหลากหลายประเภท เช่น ถังแดงสำหรับขยะอันตราย หากองค์กรไหนสนใจ หรืออยากเข้าร่วม สามารถติดต่อ LINE แอดทิ้งทูแทชและนำ QR Code ที่มีข้อมูลไปติดบนถังขยะในองค์กรของคุณได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย กลับมาที่พวกเรา มาดูกันว่าแต่ละองค์กรจะมีวิธีในการจัดการขยะให้ครบวงจรได้ยังไงบ้าง เริ่มจากพนักงานก่อนจะทิ้ง To Trash อย่าลืมเปิดแอป ECOLIFE ลงทะเบียนในนามองค์กรของตัวเอง จากนั้นก็เริ่มใช้ ECOLIFE เพื่อสแกน QR Code ทุกครั้งหลังแยกขยะ ทุกคนจะได้ Eco Point เพื่อรับสิทธิประโยชน์และของรางวัลมากมาย สำหรับพี่แม่บ้านหรือผู้ดูแลอาคาร คุณสามารถรวบรวมขยะรีไซเคิลแล้วใช้แอปแยกในการบันทึกข้อมูล จากนั้นรถก็จะวิ่งพาขยะไปส่งที่เครือข่ายองค์กรรับจัดการขยะ เพื่อนำไปจัดการให้ถูกวิธีต่อไป ECOLIFE ยังมีเว็บไซต์เพื่อแสดงถึงความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อมขององค์กรคุณ เราสามารถแสดงผลของการทำกิจกรรม และแปลงเป็นจำนวน carbon footprint ที่ลดลง ซึ่งข้อมูลชุดนี้คุณอาจนำไปใช้เพื่อประกอบการทำรายงานด้านสิ่งแวดล้อมหรือความยั่งยืนได้ พื้นที่ในเว็บไซต์นี้ถือเป็นพื้นที่ที่รวบรวมข้อมูลความยั่งยืนในองค์กรสำหรับแสดงให้ทุกคนได้รับรู้อ่ะใครอยากรู้ว่าองค์กรของคุณทิ้ง To Trash ไปเยอะแค่ไหน เข้าไปส่องได้ที่ www.ecolifeapp.com เลยฮะ ถ้าทุกองค์กรชวนพี่ๆพนักงานทุกคนมาร่วมกันทำสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น เริ่มต้นง่ายๆจากการแยกขยะในองค์กร แล้วใช้ ECOLIFE เป็นเครื่องมือในการบันทึกข้อมูล พี่หมีคิดว่าเราจะได้รับประโยชน์กันทุกฝ่าย ตั้งแต่พนักงานรู้จักการแยกขยะ องค์กรจะได้บันทึกข้อมูลที่ได้ช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ประเทศไทยจะสะอาดขึ้น แล้วโลกใบนี้ก็จะดีขึ้นตามไปด้วย พวกเราอยากให้ ECOLIFE เป็นแอปที่ทุกคนใช้แล้วชอบนะฮะ ส่วนองค์กรไหนมีข้อสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือ ส่งมาหาเราได้ที่ Line @ทิ้งทูแทรช